สวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับ กันยายน 2563 นะครับ วันนี้เรากำลังจะแพ็คสมุนไพรออกไปส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้มีสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับหนึ่งชุดนะครับ ขายอยู่ชุดละ 1,000 บาทนะครับ ชุดนี้ทานได้ 2 เดือนนะครับ แล้วก็สมุนไพรช่วยรักษาอาการไทรอยด์นะครับ ชุดนี้ก็ 1,000 บาท 1 ชุดทานได้ 1 เดือนนะครับ แนะนำให้ลูกค้าสั่งไปทาน 3 ชุดนะครับ เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มเป็น 3 ชุดก็ 3,050 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าท่านนี้ก็โอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งให้วันนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ ที่ 084 นะครับ 7492667 นะครับ เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ อย่าลืมท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์นะครับ ไทรอยด์เป็นพิษนะครับ ไทรอยด์ต่ำนะครับ ไทรอยด์ฮาชิโมโตะนะครับ ตาโปนคอพอกนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มียอดโอนมาหนึ่งชุดนะครับ น่าจะเป็นสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยรักษาเกี่ยวกับมดลูกนะครับ โอเค น้องเอาออกสมุนไพรมาเลย อีกหนึ่งชุดที่แพ็คแล้วนะครับ ที่แพ็คแล้วนะ ที่ก็เอาถุงมาตั้งวาง โอเคนะครับ เมื่อกี้ลูกค้ามีอาการปวดประจำเดือน แล้วก็มีลมออกทางช่องคลอดนะครับ ก็เจ็บหน่วงๆ ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการยังไงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้ก็เดี๋ยวก็จบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่าเกิน 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลง ตั้ง นี่นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ 950 นะครับ บวกเพิ่ม 50 บาท ถ้าโอนก็ 905 เก็บปลายทางก็ 1,000 บาทนะครับ อย่าลืมสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ